เตะแล้วฮันนี่โอเคเยส what do we have today อ hmm? mm ืมโอเคคือเดอร์ลัี่ลามส t ไทยกุ้งโซน a n h i s is r e e n Crispy, mm hot. -hmm. Yes. Okay. Okay. This one. Mm. Uh -huh. right. This is seafood dip. Yeah? Yes. It's okay. Yummy. Nice. You like Thai food. Uh -huh. ยูไลค์ hmm. uh huh. taste to uh, green bean อะน่าจะเผ็ดจังน่าจะแบบนั้นตำถั่วนะคะเผ็ดหมูกรอบค่ะ Mmm, I don't This, you, you eat it. Yeah, yeah, yeah. I'm making it. Give me a chance. <laughs> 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 yummy. Mmm, yummy. Mmm. ผัดไทยที่นี่อร่อยมากนะคะใครแวะมาที่ประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะแวะมาได้ค่ะบ้านพีทค่ะนี่นะคะอร่อยมากค่ะอืมอืมเย็นน o ้ b นบ้านพี้ h แลจะบอกว่าตำถั่วที่นี่นะคะเป็นซิกเนเจอร์ค่ะอร่อยมากๆค่ะตำถัว่วหมูกรอบนะคะมาถึงต้องมาสั่งให้ได้นะคะอืม้ม <c oughs> <c oughs> I like this one. This very, very This is Yes. yummy. วันนี้นะคะเราได้คำสั่งมีอยู่ผัดไทยกุ้งสดน,นะคะเราสามารถพูดกับต่างชาติทักสัท์ได้เลยนะคะผัดไทยกุ่งสดผอยกุ้งสดส่วนตำถั่วนะคะเราก็บอกเขาว่ากรีนบีนสลัดนะคะฝรั่งจะเข้าใจนะคะกรีนบีนสลัดแล้วก็ หมูกรอบเราเรียกว่า crispy pork crispy pork crispy pork นะคะมาใช้กันค่ะภาษาอังกฤษง mm ่า hmm. ยนิดเดียวนะคะมิดจวนจ้าแองแกนฟาเดวิดค่ะมากินกันค่ะ let's go to eat ยังมียังมียังม,มียังมี